สวัสดีครับลุงเติร์กวันนี้ลุงมาทำไมครับ
ครับ พอดีนำน้องมานำเหนือ
อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันประวัติความเป็นมาของแบรนด์นี้แบรนด์นี้ชื่อว่า
ชื่อว่าเคลลี่เป็นชื่อของคนทำเลย
ครับ
ครับผม
ซึ่งแบรนด์นี้ไม่ใช่แบรนด์ตลาดทั่วไปคนทำก็อินดี้ make to order เท่านั้น
ใช่แล้วไม่ทำกลองชุดด้วย
ใช่คือต้องคงดูทรงใช่ไหมคือคงต้องแบบ คุณชอบจริงๆแล้วคุณก็สั่งเขาประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่แล้วงานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงาน
อ๋อ
airbrush paint ทั้งหมดเลย
เนี่ยเพราะผมดูจากเนี่ย inlay อ่ะ
อืม
คือเขาเหมือนกับจะเอาฟอยล์เงินเข้าไปป่ะแล้วก็เอาสว่านปัด ปั่นให้มันเป็นขึ้นรอยซึ่งสวยนะผมว่าสวยงานละเอียดอ่ะแล้วเคลลี่คือใคร
อืม อืม ใช่ เคลลี่เนี่ยตอนอายุ16เนี่ยเขาได้ทำงานอยู่ใน OCDP
OC แก้ว
ใช่ ไม่เอา เราสายนี้ไง
อ๋อสาวก OC
ใช่ไม่เคยเปลี่ยน ใช่แล้ว
แล้วตัวเนี้ยมันจะมีเอกลักษณ์เหมือน OC ไหม
ไม่ เพราะเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้อยากทำ snare ให้เหมือน OC อยู่แล้ว เขาอยากทำ snare ที่เป็นของเคลลี่เลย
อ๋อ
ซึ่งจริงๆเคลลี่เนี่ยเขาเคยทำกลองให้เชสเซกตัน
อ่า
เอเดนยังเอเดนยังวง
อ่า
No Doubt เชสเซกตันวง
อ่า
T11
อ่า
ใช่นี่แหละคือเขาเป็นคนทำแต่เขาอ่ะตอนเนี้ยเขามาทำคือเขาบอกว่าเขาไม่ทำกลองชุดด้วย คือเขาจะทำ snare ที่มีความเป็นเขา 100%ใช่ซึ่งไม่เหมือนเลย ใช่
จากที่ผมฟังที่ลุงตีเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาดี
อืมใช่มันมีตัวต่อให้จูนตึงจูนกลางจูนหย่อนมันก็มีตัวซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนจูนตึงแบบตึงสุดเลย
ใช่
ปกติมันก็จะแห้งๆหน่อย
ครับ
กัดๆอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันมีหางมีเนื้อด้วยซึ่งเราก็
ใช่
รู้สึกตอนแรกก็แปลกใจนะว่า มันเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ย
แล้ว happy ไหมครับ
ใช่ happy
happy เลย
อันนี้14นิ้วเดี๋ยวมี12นิ้วไซส์ที่เราชอบเนี่ยตามมาอีก
อ๋อ
ใช่
อ่ะเรามาพูดถึงว่าสเปคตัวเนี้ย
อืม
ไม้อะไร
ไม้เมเปิลครับเป็น20 บวก 10
โอ
นี่อ่ะดูไหม
้ อ่ะกลับไปเขาดูหน่อย
ช่วยยกหน่อยหลังไม่ดี
อ๋อโอ้ย
เดี๋ยวก็กายภาพอีกเอาช่วยโอเค เห็นไหม
นี่
อืม มันจะคล้ายๆคล้ายๆรีลิงไหมมันก็ถือัว่า
อ๋อม นก็คือรีสำหรับผมเรียกว่ารีลิงแหละแต่ว่าผมมองว่าการเรียงไม้อ่ะ
อืม
ไม่ใช่ของ Killer Shell แน่นอน
ใช่มันเป็นวิธีของเขาเนี่ยแหละ
ใช่เพราะว่า OC หรือแบรนด์ทั่วไปของอเมริกาหลายๆแบรนด์จะใช้
อืม
shelf ของบริษัท Killer Shell
ใช่
อันนี้เป็น shelf ของอะไรครับ
อันนี้เป็นของนอร์ดิกครับ
อ๋อเพราะผมรู้สึกว่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่ใช่การเรียงไม้ของ
อืม อือฮึ
Killer Shell
ใช่
เพราะ Killer Shell จะบางมากจะ Killer Shell จะเป็นบริษัทที่สำหรับผมนะที่ผมตั้งแต่
อ่า
Noble OC หรือไม่ก็ Toot
อืม
SJC
อืม
หลาย ๆ แบรนด์อย่าง DW ยุคแรก
อืม
ๆ ดีกว่าที่ใช้ shell ของ Killer Shell
อือฮึ
ไม้เขาจะเหลาไม่ได้บางมาก
อืม
แต่อันเนี้ยผมดูแล้วไม่ใช่แน่นอน ก็เป็น
ใช่ เป็นวิธีของเขานั่นแหละ
ของนอร์ดิก
ใช่แล้วการทำก็คือเป็นวิธีของเขา
ซึ่งผมก็มองว่ามันแตกต่างกับ ของ Keller Shell
แต่ความรู้สึกเลยนะ ถ้าไม่ได้มองเรื่องอะไรที่ตรงที่ริมเราไม่รู้แต่ถ้ามองเรื่องการตีอ่ะ พี่ตีแต่ snare OC ถูกไหมแล้วมีแต่พายหนาๆคือ เวลาเราตี ghost note หรือ ตีผิดจุดอ่ะ ghost note อย่างเดียวมันจะเป็นเสียงบึงบึงบึงถ้าไม้หนาๆแต่อันเนี้ยมันกลายเป็นว่าตีง่าย
มีเนื้อ
ใช่แล้วตีง่ายด้วยคือคุมง่ายมากกลองที่พี่ใช้เนี่ยมันต้องออกแรงเยอะ แต่อันเนี้ยคือเราสามารถตีได้ทั้งเบากลางหนักเลยคือมันออกหมดเลย
หลายๆคนนะไม่รู้นะว่าการที่แบบเมื่อก่อนที่แบบ OC 40 พาย 30 พายอะ
อืม
คิดว่ามันจะ ไม่รู้สำหรับตัวส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าไม้พายเยอะสำหรับผมผมไม่ชอบ
อืม อืม
มันได้แต่ overtone เนื้อมันไม่มา
อ่าอ่าใช่อันนี้ก็ได้ลองใช่ไหม
ใช่แต่อันเนี้ยด้วยความที่ผมชอบไม้อย่างเงี้ยผมชอบว่ามันมีเนื้อ
อืม
แต่ถ้าสมัยก่อนที่แบบ30 40พายผมไม่เอาเลยผมโหแม่ง
อืม
แป้งแป้งแป้งสำหรับผมว่ามันคือแฟชั่นแหละ
อืม อืม
แต่อันนี้เหมือนกับเขาก็คำนวณมาให้แบบพัฒนามากขึ้น
ใช่ ใช่
อยู่ที่คนชอบนะส่วนตัวนะ
อืมใช่
เดี๋ยวจะมาหาโอ้ยแบงค์มึงไม่ชอบ40พายว่ามันไม่ดี ก็มันไม่ดีสำหรับผมอ่ะ
อ่า
อาจจะดีสำหรับคนอื่นบางคนแม่งไม่ชอบพายบาง
ใช่
ก็ไม่ดีสำหรับเขาถูกไหม
ก็เหมือนพี่ไงไม่ชอบบาง
ผมไม่ชอบหนาเอาปะล่ะเฮ้ยหยอกหยอก่
เออ อ้าวแม หาเรื่องซะงั้น
ก็แล้วแต่คนชอบมันเป็นเขาเรียกว่าดีเราไม่ดีเขาดีเขาไม่ดีเราสุดท้ายอยู่ที่ความชอบหมดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ต้อง
อ่ะ แล้วถ้าคนอยากได้ทำไง
เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกัน ตอนนี้คือ
อ๋อ
เอามาลองก่อนว่ามันเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวอาจไม่แน่
เดี๋ยวจะมี
อนาคต
อนาคตอะอีกประมาณ4 เดือนเดี๋ยวจะมี หลายๆขนาดหลายๆไซส์เข้ามาด้วยจะได้มาลองกัน
อ๋อ ก็จะอนาคตอาจจะมีให้เลือกซื้อเลือกหาแน่นอน
ใช่แล้วครับ
ส่วนเรื่องราคาก็ไปสเปคกันเอง
ใช่
แต่พูดผมก็กล้าพูดว่าอาจจะไม่ถูกแล้วก็ไม่แพง
อืม ใช่มันอยู่ที่เราสเปคด้วยใช่
สเปคอ๋อ ก็พูดง่ายๆว่ามันคือ snare custom ครับที่คุณอยากจะสั่งได้ตามใจคุณเองต้องการเลยอยากจะได้แบบไหน
อืม
เขาก็จัดให้คุณได้หมด
อือฮึ
วันนี้ก็ขอบคุณลุงเติงมากครับที่เอา
ครับผม
snare แปลกๆใหม่ๆ sound ใหม่ๆมา
แปลกๆอืม
ให้ทาง เพื่อนๆชาว RhythmCloseUp ได้ชมกัน
อือฮึ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมทำนี้ครับ
ผมพูดชื่อรายการถูกว่า RhythmCloseUp